สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้พาแม่แม่มาดูน้องทรายทองทำอะไรนะคะ วันนี้ ดูนะคะดูนะคะ คุณแม่จ๋าได้แนวเล่นใหม่นะคะ ดึงลงนะคะคุณแม่จ๋าดึงหลังคาลงเลยนะคะ ดึงลงแล้วดึงลงแล้วนี่ จอมทำลายนะคะ จอมทำลาย
คนที่ทำคนแรกก็คือแม่แหลน
แม่แหลนดึงแล้วก็ทรายทองทำต่อนะคะ ขยันทำนะคะ คุณแม่จ๋าขยันทำนะคะ
สามัคคีกันช่วยกันทำพัง
ช่วยกันทำเลยไปบอกแม่ละไปบอกแม่ละ
ดึง
ไปหาแม่ละเออจับแม่แล้วบอกแม่หนูทำอะไรได้นะดีใจมากเลยวันนี้นะคะทำของพังแล้ว
ดึงไม่ออก
อืม หนูทำของพังแม่ดีใจมากเลยค่ะ ถ้าอะไรทำอะไรเสียหายหนูจะดีใจมากมากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณแม่จ๋าดึงลงหมดแล้วนะคะ ขาดหมดแล้วรางน้ำนะคะ คุณแม่ หมูทรายขี้ดื้อ จะมาอีกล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 ะ มาอีกละ ขยันทำขยันทำ ขยันทำขยันทำไหน ไหนใครดื้อใครดื้อ ใครดื้อคะหมูทรายดื้อ ดื้อขนาดไหนนี่ดื้อขนาดไหนนี่ ดื้อมากหนูดื้อมากเลยค่ะ ดื้อจริงๆนะคะเออดึงนะคะดูนะคะ คุณแม่จ๋าไม่ใช่ย่อยนะคะ ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กนะคะ ดึงได้นะคะ
หยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้
เอาแต่เรื่องสรรสรรทำนะคะ ปีนป่ายนะคะ ปีนป่ายเลย ปีนป่ายเลย <laughs> ทำไม่ได้แล้วจะทำยังไงต่อเนาะ ขยันทำขยันทำนะคะ ไปละแอบไปอีกละแอบไปอีกละ แอบไปอีกแล้ว ดูนะคะดูนะคะ อืมดึงแล้วดึงให้หลุดดึงให้หลุดไปเลยนี่ มัดไว้ก็ไม่อยู่นะคะแม่แม่จ๋าดึงไม่ลงนะคะ แน่นเกินนะคะแต่ว่าแรงของเขาทำได้นะคะ
ไม่ได้แล้ว
ขยันดึงขยันดึงนะคะ ขยันมากขยันมากเลยช่วยกันทำ ทำทุกคืนนะคะคุณแม่จ๋าทำทุกวันแล้วก็ทำทุกคืนด้วยนะคะ ว่าแต่ว่าตอนแรกแม่อ้อยว่าจะดึงนะคะแต่ว่าดึงไม่ลงแม่แหลมไม่ต้องมาช่วยเลยแม่แหลมไม่ต้องไม่ต้อง แม่อ้อยดึงไม่ลงนะคะคุณแม่จ๋านะคะต้องรอพ่อมาก่อนนะคะเย็นๆถึงจะได้นะคะ ดึงไม่ลงเลย ดึงไม่ลงเลยนะคะ
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วอย่าทำเยอะ
ทรายทองทรายทองทรายทอง
ช่วยกันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะขยัน ดึงไม่ลงนะคะแข็งโป๊กเลยนะคะตรงนี้นะคะค่ะ มันเหลือตรงนี้นะคะคุณแม่จ๋าดึงไม่ลง แต่ต้องเอาลงมาคืนนี้ให้เสร็จนะคะ แต่ก็ก็หาคะแนนนะคะคุณแม่จ๋า ยังหาคะแนนซ่อมยังไม่ได้เลยนะคะรางน้ำตรงนี้นะคะ จะยกเสาสูงนะคะคุณแม่ต้องต่อเสาอีกประมาณ สักสามเมตรนะคะสามเมตรจะสูงเท่ากับบ้านเลยนะคะ ถึงน้องจะดึงไม่ได้เออเออไปละไปละมาไปไปกันไปกัน ไปกันเร็วเร็วเร็ว พี่จาดึงออกพี่จาดึงออก ดึงออกพี่จาดึงไปก่อนลูก ดึงไปก่อนจะบาดขาหนู ดึงไม่หลุดนะคะคุณแม่จ๋าแข็งมากเลยนะคะตรงนี้แข็งมากนะคะ อีกล็อกหนึ่ง นะคะก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะคุณแม่จ๋านะคะ สวัสดีค่ะ พี่จ๋าเออพี่จ๋าขยันดึงออกพี่จ๋าดึงออก <laughs> กลัว กลัวด้วย เออพี่จ๋าเขย่า พี่จ๋าเขย่า พี่จ๋าเขย่า พี่จ๋าเขย่าออก พี่จ๋าเขย่าเอาสู้กันเอาสู้กันเอาใครจะขยันกว่ากัน
อ่ะปล่อยอะไร
พี่จ๋าสู้ไม่ไหว เอ๊ะ
ไม่เอา โยนยาโยนยา
อ่ะอ่ะอ่ะโยนย่าอ่ะย่าให้น้องไปย่าให้น้องไป
โยนยาโยนยาโยนยากินยาได้เลย
พี่จาหลุดแล้วพี่จาจะหลุดแล้วดึงอีกอันหนึ่งเส้นหนึ่งหลุดแล้วพี่จาหลุดแล้ว อ่ะดึงอีกดึงให้หลุดไว้ดึงให้หลุดแล้วดึงให้หลุดแล้วไม่จะเก็บ ดึงให้หลุดนะคะจะหลุดแล้วนะคะ
กล้วย
พี่จาจะให้กินกล้วยมากินกล้วยมากินกล้วยมามามา มากินกล้วยพี่จามากินพี่จาบาทหนึ่ง พี่จากล้วยเอากล้วยมาล่อเอากล้วยมาล่อน้อง
กล้วยกล้วยกล้วย
พี่จามากินกล้วยมากินกล้วยมามาไม่กินนะคะไม่กินไม่จะทำให้สุดจะทำให้หลุดนะคะทำให้หลุดไม่หลุดไม่ยอมนะคะ เอาทำให้หลุดแล้ว พลังช้างนะคะพลังช้าง ทำให้หลุดทำให้หลุดนะคะ
แค่นี้
เดี๋ยวหลุดแล้วก็เสร็จนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่แต่ว่าไม่บาดน้องนะคะเพราะว่ามันเป็นกลมๆนะคะ เป็นอลูมิเนียมกลมๆนะคะคุณแม่จ๋าสังกะสีนะคะ แต่เขาใส่กลมนะคะ แต่ว่ามันดึงไม่หลุดนะคะ หนู เลยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ให้น้องดึงให้ก่อน
อุ้ยอุ้ยกล้วยอุ้ยกล้วย
นะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยกล้วยกล้วย